สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ MOST EXCLUSIVE ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปพบกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ถูกคิดค้นด้วยฝีมือของคนไทย และเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวงการวิทยาศาสตร์ของไทยค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ มีสิ่งประดิษฐ์และก็ผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะ ที่เกิดจากกระบวนการคิดแล้วก็หยิบจับสิ่งที่อยู่รอบตัวของเรานำมาผลิต แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ได้จากธรรมชาติด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นวัตกรรมที่แป้งจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนี่นะคะ ก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งเหลือใช้จากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่านำมาจากผลไม้ และผลไม้ชนิดนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรเลยค่ะมะขามนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่ามะขามเนี่ยจะนำมาผลิตอะไรได้ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะแป้งมีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนเลยนะคะเอาละค่ะก่อนที่คุณผู้ชมนะคะจะไปพบกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้น ตอนนี้เนี่ยเราไปทำความรู้จักกับมะขามก่อนค่ะ
มะขามจัดเป็นพันไม้ยืนต้นที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา และมีการนำเข้ามาปลูกในแถบเอเชีย นอกจากนี้มะขามยังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ และตามตำราพรหมชาติยังถือว่ามะขามเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ช่วยป้องกันสิ่งเลวร้าย ผีร้ายต่างๆ ไม่ให้มากล้ำกลาย อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคล ถือกันเป็นเคล็ดทำให้มีคนเกรงขามสำหรับประโยชน์ของมะขามและสรรพคุณมะขามนั้นมีมากมาย และจัดได้ว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และยังมีสรรพคุณใช้เป็นยารักษาโรคอีกด้วย โดยส่วนที่นำมาใช้เป็นยาจะเป็นเนื้อฝักแก่ หรือมะขามเปียก เปลือกของลำต้น ทั้งสดและแห้ง และเนื้อในเมล็ด สามารถช่วยรักษาได้หลายโรค เช่น เป็นยาขับเสมหะ แก้อาการท้องเดิน บรรเทาอาการท้องผูก ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิเป็นต้น มะขามยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างวิตามินซี วิตามิน B2 วิตามิน A ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เป็นต้น โดยมะขามที่แก่จัดนั้นเราจะเรียกว่ามะขามเปียก เนื้อไม้ใช้ทำเป็นเขียงที่มีคุณภาพดีมาก เพราะเป็นไม้ที่เหนียวทน ใบแก่มีรสเปรี้ยวฝาด ใช้นำมาปรุงเป็นยาแก้ไอ แก้โรคบิดขับเสมหะในลำไส้ หรือนำมาต้มผสมกับหัวหอม โกรกศีรษะเด็กในเวลาเช้ามืด แก้หวัดคัดจมูกได้ ใบอ่อนและดอก ใช้รับประทานเป็นอาหารได้ เนื้อในผลมะขามเปียก ใช้ผลแก่ประมาณ 10-20 ฝัก นำมาจิ้มเกลือกิน แล้วดื่มน้ำตามลงไป หรืออาจใช้ทำเป็นน้ำมะขามคั้นเอากินแต่น้ำ เป็นยาแก้อาการท้องผูก เป็นยาระบาย แก้ไอขับเสมหะ ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย ลดการกระหายน้ำ หรือใช้เนื้อมะขามผสมกับข่าและเกลือพอประมาณ รับประทานเป็นยาขับเลือดขับลม แก้สันนิบาตหน้าเพลิง หรืออาจใช้ผสมกับปูนแดง แล้วนำมาพอกหรือทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนหรือฝี เมล็ดแก่นำมาคั่วให้เกรียม แล้วกระเทาะเปลือกออกใช้ประมาณ 20-30 เม็ดนำมาแช่น้ำเกลือจนอ่อน ใช้กินเป็นยาถ่ายพยาธิไส้เดือนในท้องเด็กได้ หรือใช้เปลือกนอกที่กระเทาะออก ซึ่งจะมีรสฝาด ใช้กินเป็นยาแก้ท้องร่วง และแก้อาเจียนได้ดี ประโยชน์ของมะขาม 1. มะขามช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ 2. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสด้วยวิตามินซีจากมะขาม 3. ช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัย 4. แคลเซียมจากมะขามจะช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 5. มะขามมีธาตุเหล็ก ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือด 6. ใช้ในการทำทรีทเมนต์ด้วยการนำมาขัดตามซอกขาหนีบ รักแร้ ข้อพับ ซึ่งจะช่วยลดรอยคล้ำลงได้ 7. นำมะขามเปียกไปแช่น้ำ ลอกเอาใยออก แล้วนำมะขามมาถูตัวเบาๆ ช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื่นตลอดทั้งวัน และช่วยกำจัดแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย 8. มะขามเปียกและดินสอพองผสมจนเข้ากัน นำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วล้างออก จะช่วยให้ผิวหน้าดูกระชับสดใสและสะอาดยิ่งขึ้น 9. มะขามเปียกผสมกับน้ำอุ่นและนมสด ใช้พอกผิว ช่วยให้ผิวหนังที่มีรอยดำคล้ำกลับมาขาวใสนุ่มนวลยิ่งขึ้น 10. นำมาใช้เป็นส่วนผสมหรือใช้ทำเป็นกรดผลไม้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับสรรพคุณและประโยชน์ที่ได้จากมะขาม
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในช่วงนี้ค่ะ ก็นั่งอยู่ข้างๆแป้งแล้วนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ดรโสภาวิจิตรศักดิ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็เป็นอาจารย์นะคะอยู่ในสาขาวิชานวัตกรรมอาคารนะคะ อยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อืมค่ะ ฟังจากชื่อของนวัตกรรมชิ้นนี้แล้วน่าสนใจมากค่ะอาจารย์นั่นก็คือหน้าต่างกรองแสงจากรกมะขาม
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยที่หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมาก นั่นคือมะขามมีรกเหรอคะ <laughs> อะไรคือรกมะขามคะอาจารย์
ค่ะจริงๆมันก็คือตัวเส้นใยที่หุ้ม ตัวเนื้อมะขามอยู่ นะคะอย่างฝักมะขามเวลา
คือมะขามเปียกมะขามที่เราทานแล้วก็เวลาที่เราทานปุ๊บแล้วเราต้องคายเส้น
ใช่ใช่ค่ะ มันจะมีเส้นใย เส้นใยที่เป็นคล้ายๆร่างแหอะไรเงี้ยค่ะที่คลุมตัวเนื้ออยู่ตัวเนี้ยค่ะก็คือเป็น
อันนั้นคือเขาเรียกว่ารก
เขาเรียกรกมะขาม
โอ้โห
ค่ะ
หนูเพิ่งรู้หนูเรียกว่าเส้นใยหนูเรียกว่า
เส้นใยก็ได้
เปลือกเส้นมาตลอด
<laughs> ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าศัพท์ที่ถูกคือเป็นรกมะขามค่ะ
นะคะ อือฮึ อืมค่ะเป็นรกมะขาม
รกมะขาม